ล่าสุดเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็มีการออกประกาศเตือนวันอาทิตย์นะคะ ช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่ในส่วนของภาคใต้นะคะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ยังกำลังแรงแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่างด้วยทำให้ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยฝนตกหนักหลายพื้นที่ตกหนักในบางแห่งค่ะคลื่นลมอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังแรงคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรจุดที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะแล้วก็ควรจะงดออกจากฝั่งในส่วนของเรือเล็กต่อไปอีกหนึ่งวันด้วยในส่วนของพื้นที่ตอนบนของประเทศนะคะก็มีความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะที่เข้ามาปกคลุมไทยทำให้ประเทศไทยตอนบน ในส่วนของภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าค่ะโดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างกับภาคตะวันออกนะคะอันนี้เขาเตือนเพิ่มมาด้วยว่าอาจจะมีฝนเพิ่มเล็กน้อยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะอันนี้ก็เอามาประกาศเตือนเขาบอกว่าเจ็ดจังหวัดภาคใต้ต้องรับมือกับฝนตกหนักในช่วงนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้คุณผู้ชมค่ะดูแลสุขภาพเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ